สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนตุลาคม 2025 ชาวราศีกันย์วันที่จะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้ ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่าง คำอธิบายใต้คลิปนะคะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีกันย์ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลย พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็อยากจะขอทิศทางพลังงานให้กับชาวราศีกันย์หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกันย์นะคะ ขอทิศทางพลังงานจาก Wisdom Oracle นะ ในช่วงเดือนตุลานะคะ มาแล้ว โอ้โห Mending นะ สัญญาณพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องของการช่วยกัน ความร่วมมือกันในการที่จะแก้ไขสถานการณ์ แก้ไขปัญหานะคะ เอาชนะอุปสรรคไปได้นะ ต้องเกิดจากความร่วมมือกัน คุณจะมีแรงดึงดูดความร่วมมือนะคะ ความเอาใจใส่ ความสามัคคีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวความรักเหมือนมีแรงดึงดูดที่จะมาช่วยกันนะคะ ในการที่จะจัดการเรื่องราวต่างๆให้สำเร็จได้นะ พลังงานสวยงามมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีกันย์ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกันย์นะคะ ได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณมาแล้วนะคะ มีสัญญาณของ6ไม้เท้านะคะ โอ้โห สัญญาณ4ถ้วย Hierophant สัญญาณเด็กถือดาบ แล้วก็ The Magician พลังงานเนี่ยเหมือนเป็นพลังงานของคนที่ไปมุ่งเน้นเรื่องหน้าที่การงานนะคะ มีเกณฑ์การเดินทาง การประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน เป็นที่ยอมรับนะคะ ผู้คนเนี่ยปลื้มคุณมากเลยนะ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เหมือนมีแรงดึงดูดให้ผู้คนเนี่ยเข้ามา ร่วมมือร่วมใจกับคุณเนี่ยเหมือนพลังงานใบแรกนี้เลยนะคะ มีแรงดึงดูดความร่วมมือความสามัคคีนะคะ ดึงดูดให้คนเนี่ยอยากเข้ามาช่วยกันร่วมกันทำอะไรบางอย่าง อย่างเงี้ยนะ เป็นพลังงานของบุคคลที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงาน ในเรื่องราวความรักเหมือนมีการรอ รีรอนะคะ แล้วก็ไม่เปิดใจให้ใครด้วยนะ มีคนพยายามจะมามอบถ้วยความรักให้คุณนะคะ อาจจะมีคนตามจีบเนาะ หรือว่าส่งสัญญาณความรักอะไรบางอย่างมาให้นะคะ ก็ยังกอดอกไม่สนใจนะคะ อาจจะรอคอยที่จะพบเจอใครคนหนึ่งอยู่ รอคอยใครคนหนึ่งที่ ผูกพันในหัวใจอ่ะ คนที่คุณรักอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เลยยังไม่เปิดใจให้ใครนะ สัญญาณพลังงานเนี่ยถ้าได้ทำบุญนะคะ ถ้าได้ทำบุญใหญ่จะดีมากๆ จะส่งผลให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จ หน้าที่การงานก็ยิ่งโด่งดังดีงามมากเลยนะคะ ในเรื่องความรัก คุณก็จะเจอคนที่เขาจริงจังกับคุณเนี่ย ต้องการจดทะเบียน มั่นหมาย แต่งงานอย่างนั้นเลยนะคะ มีพิธีมงคลปรากฏขึ้นมาด้วยนะ นอกจากพลังงานบุญแล้วก็มีสัญญาณของพิธีมงคลนะที่สวยงามมากๆ คุณอาจจะกำลังรอคอยใครคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะ คนที่ อยากจะสร้างชีวิตด้วยกันนะ คนที่คุณแอบมองแอบส่องแอบคิดถึงนะคะ พลังงานของตัวคุณเหมือนอยากจะทำอะไรหลายอย่างในชีวิตแบบให้รวดเร็วได้ดังใจ แต่ก็ต้องชะลอแล้วก็ใจเย็นนะ ต้องใช้ความใจเย็นไม่หัวร้อนนะคะ แล้วจะเอาอยู่ คุณอาจจะเล็งๆหรือมองๆอะไรเอาไว้นะ ก็ขอให้ใช้สติความใจเย็นในการจัดการสิ่งนั้นนะคะ ใช้ความถูกต้องนะ สัญญาณออกมาว่าอะไรหลายอย่างในชีวิตเราต้องใช้เหตุผลความถูกต้อง พิจารณาหลายๆอย่างให้มั่นใจก่อนให้รอบคอบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะ สามารถที่จะเหมือนเป็นผู้นำหรือสามารถที่จะจัดการอะไรหลายอย่างในชีวิตได้อย่างราบรื่นมากขึ้น มีสัญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องดูแลคุณนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนเดินทางหรือทำอะไรนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องดูแลนะคะ พลังงานดีมากๆเลย เนื่องจากมีแรงบุญใหญ่ที่สนับสนุนส่งเสริมคุณอยู่นะคะ พลังดีมาก ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานของชาวราศีกันย์นะ ช่วงตุลานะคะ มาแล้ว สัญญาณของ The Witch หรือ Magician ขึ้นมาอีกครั้งนะคะ โอ้โห สามไม้เท้าแล้วก็ The Devil ว้าว สัญญาณของคุณเหมือนรอคอยที่จะพบเจอใครคนหนึ่ง สามไม้เท้า บางคนอาจจะเจอทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะ คุณอาจจะอยากจะรีเทิร์นกลับไปคืนดีเป็นรักหวนคืนกับใครคนหนึ่ง อยากจะงอนง้อขอคืนดีกับใครคนหนึ่งนะคะ หรืออีกพลังงานหนึ่งคือรอคอยที่จะพบเจอกัน เป็นไปได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่ ถ้าหากเป็นคนโสด สิ่งที่คุณรอเนี่ยอาจจะรอคนที่คุณรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่นะ ยังรีรออยู่ว่าเป็นคนเก่าหรือคนใหม่หรือเปล่านะ หรือยังรีรอลังเลนะ มันเป็นช่วงที่น่าจะทดสอบอะไรบางอย่างในชีวิตคุณนะ มันเป็นช่วงที่คุณจะได้พบเจอความท้าทายในเรื่องความรัก อาจจะต้องใช้ความใจเย็นนะคะ ใช้สติความรอบคอบ ตัดสินใจทุกอย่างอย่างถูกต้องนะคะ ถูกต้องถูกที่ถูกเวลานะคะ ใช้ความดีความถูกต้องเข้าไปช่วยตัดสินใจในทุกเรื่องนะคะ แล้วคุณจะเอาชนะทุกความท้าทายได้ พลังงานสัญญาณเนี่ยความรู้สึกของคุณที่เกี่ยวข้องกับความรักอะ เหมือนคุณอยากจะพบเจอกับคนที่ทำให้คุณตกหลุมรักแบบจริงจัง หรือคุณอาจจะรักใครแบบที่ลึกซึ้งมากๆ แล้วคุณก็คิดถึงเขารอคอยเขาอยู่ก็ได้นะคะ ว้าว เรามาดูสัญญาณคู่ของชาวราศีกันย์นะคะ ขอดูสัญญาณคู่ของคุณหน่อย มาแล้ว โอ้โห สัญญาณมี5เหรียญนะคะ 1ดาบ แล้วก็ The Moon โอ้โห คนคนนี้ เหมือนเขาปิดตัวเองอยู่ในห้องนะคะ ไม่ไขกุญแจออกไปด้วย อยู่ในห้องแล้วก็เหมือนเศร้านะ คิดทบทวนอะไรบางอย่าง อาจจะรู้สึกผิดหรือมีความนอย ความเศร้าอยู่ในใจนะ ยังไม่ยกโทษให้ตัวเองอ่ะ มันมีกุญแจวางอยู่นะคะ เขายังไม่ยกโทษให้ตัวเอง มีอะไรบางอย่างที่มันยังค้างๆในใจของเขาก็ได้ รอวันเปิดเผย สัญญาณเนี่ย เขาตั้งจิตอธิษฐานที่จะได้พบเจอกับคุณนะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลา ของความท้าทาย ของวิบากของคุณทั้งคู่ที่ต้องเอาชนะก้าวข้ามไปให้ได้ พลังงานของเขาคนนี้จะได้เริ่มต้นใหม่ มีชีวิตใหม่เอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ เพียงแค่ต้องใช้พลังในการที่จะ ลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ คนคนนี้ สัญญาณของเขาเนี่ยเหมือนกลางคืนก็ไม่ยอมนอนนะคะ พลังงานคือต้องอาศัยความมุ่งมั่นตั้งใจ ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ให้กับตัวเอง ขอขยายสัญญาณคู่ของคุณหน่อยนะคะ ชาวราศีกันย์ ขอสัญญาณคู่ของคุณนะ ขอขยายสัญญาณ โอ้โห 6ไม้เท้าเหมือนคุณเลยนะคะ คนคนนี้ก็ประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนกัน เรื่องหน้าที่การงานเนี่ย ทุกคนจะชื่นชมชื่นชอบเขาเหมือนกันนะคะ คุณกับเขาอาจจะสื่อสารกันผ่านโลกโซเชียลโลกออนไลน์ก็ได้ หรือว่าเดินทางมาเจอกันก็ได้นะคะ เคยเดินทางมาเจอกันอย่างนี้ก็ได้ โอ้โห สัญญาณ6ถ้วย เขาน่าจะเป็นคู่ของคุณแหละ ไม่ว่ายังไงก็ตามเมื่อได้รู้จักกันแล้วเนี่ยจะผูกพันกันมาก พลังงานเหมือนรักที่ผูกพันเหมือนคู่บุพเพสันนิวาสเลยนะคะ คุณกับเขายังไงก็ต้องกลับมาเป็นคู่กัน โอ้โห สัญญาณ5ถ้วยนะคะ พลังงานของคนคนนี้เหมือนกับ เศร้าอยู่กับเรื่องราวความรัก อาจจะเป็นอะไรบางอย่างในอดีตที่เขายังไม่หลุดออกจากในวังวนนั้นนะคะ ถ้วยความหวังมีอยู่ รอให้เขาหยิบขึ้นมานะ เมื่อเขาหยิบขึ้นมาเขาจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองอะ แล้วก็ เปิดโอกาสให้กับความรักอีกครั้ง ให้ตัวเองได้พบเจอความรักอีกครั้ง โอ้โห คนคนนี้ต้องการกำลังใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ สัญญาณของเขาคือความโรแมนติก ความรักที่โรแมนติก คนคนนี้อยากมีความรักที่โรแมนติก บอกรักกัน ส่งจดหมาย มีความกุ๊กกิ๊กหวานแหววโนเนะอะไรแบบนี้นะคะ ชอบมาก อาจจะอยากขอความรัก อยากขอแต่งงานกับคนที่รักก็ได้ อยากสารภาพรักอะ โอ้โห สัญญาณ10ดาบ คนคนนี้น่าจะเจอวิบากในชีวิตค่อนข้างหนักนะคะ เขารอจังหวะเวลาที่จะได้เกิดใหม่ เมื่อเขาเกิดใหม่ พลังงานของเขาก็จะสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ เอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้นะคะ มีเกณฑ์สัญญาณเข้าใกล้มากๆเลยที่เขาเนี่ยจะเกิดใหม่ และได้มาลงเอยกับคุณนะคะ มีบทพิสูจน์เข้ามาประมาณนั้นนะคะ แล้วคนคนนี้เหมือนเขาเจอวิบากของเขาเองด้วยนะ ซึ่งเขารอจังหวะเวลาการเกิดใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะ เข้าใกล้มากๆ โอ้โห Judgment ใช่เลย พลังงานของเขาเนี่ยจะได้เกิดใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ชดใช้วิบากนะ จะประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยนะคะ หน้าที่การงานเรื่องความรักด้วย โอ้โห จะได้แต่งงานนะคะ ว้าว มีความสุขแฮปปี้สดใสใช้ชีวิตคู่ชีวิตรัก กับคนที่ผูกพันนะคะ กับคนที่รักมาก โอ้โห จะได้พบเจอรักแท้ กรี๊ดยาวๆไปเลยนะคะ คนคนนี้ดีมากเลย เขากับคุณเป็นรักแท้ซึ่งกันและกัน เป็นคู่ที่ยังไงก็ต้องมาเป็นคู่กันน่ะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ คู่บุพเพสันนิวาสด้วย และเป็นรักแท้ด้วยนะคะ สัญญาณสองเหรียญต้องปรับความเข้าใจ ปรับความเข้าใจ ปรับสมดุลชีวิตด้วยกัน งั้นเขามีเกณฑ์สัญญาณที่จะต้องปรับเปลี่ยนชีวิตให้สมดุลมากขึ้น ให้ดีงามมากขึ้น ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตความรัก ใช้ชีวิตคู่ชีวิตรักนะคะ หรือว่าชีวิตของตัวเองนะคะ เขาต้องเรียนรู้เรื่องการปรับสมดุลในชีวิต เป็นราชาไม้เท้า คนคนนี้รอคอยคนไกลได้เสมอเลยนะคะ เป็นคนที่จริงจังมั่นใจ ได้เลยว่าไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน เขาพร้อมที่จะรอคอยคุณ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันนะคะ เกิดใหม่ไปด้วยกันด้วย มีพลังของการเริ่มต้น ความสดใสที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เขาผ่านการชดใช้วิบากแล้วนะคะ คนคนนี้มั่นคงมากเลยกับความรักนะ ว้าวเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีกันและความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงตุลา มาแล้ว โอ้โห 10 เหรียญว้าวเลยนะคะ 6 ถ้วยขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็สัญญาณเด็กถ้วย โอ้โห คุณจะได้เริ่มต้นความรักใหม่ที่สวยงาม ได้พบเจอครอบครัวด้วยนะคะ จะยิ่งดึงดูดการเงิน พลังงานการเงินมาดีมาก ทั้งคุณและเขานะ ถ้าหากว่าคบกันในความสัมพันธ์นะ สัญญาณออกมาเลยว่าจะดึงดูดการเงินนะคะ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ได้มาจับมือกันจูงมือกันไปนะคะ เริ่มต้นความรักใหม่ที่สวยงาม บางคู่เนี่ยน่าจะได้พบเจอครอบครัวของกันและกันด้วยนะคะ คุณพบเจอครอบครัวเขา เขาพบเจอครอบครัวคุณ อย่างเงี้ย พลังสัญญาณของความรัก การขอแต่งงาน การขอโทษนะคะ ทุกอย่างดีมากเลย เป็นพลังของความรักเต็มๆนะ ดีมากชาวราศีกันย์ ถ้าคุณยังโสดบอกเลยว่าคุณดึงดูดคู่บุพเพสันนิวาสเข้ามานะคะ แล้วเป็นคู่ที่จะส่งเสริมกันให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองดีมากๆ เรามาดูกันต่อว่าแล้วสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์เป็นยังไงนะ มาแล้ว โอ้โห เป็นอัศวินถ้วยนะคะ 5 เหรียญแล้วก็สัญญาณ 1 ไม้เท้า การเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบลงหลักปักฐานนะคะ อะไรที่เคยขัดสนลำบากนะ มันจะมีการตั้งต้นชีวิตใหม่ มันจะเกิดการจัดการอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ สัญญาณออกมาเลยว่าเราต้องให้โอกาสตัวเองนะ ความสัมพันธ์นี้ต้องมีการให้โอกาสเปิดโอกาสนะคะ สารภาพรักบอกรักขอแต่งงาน ขอความรัก เพื่อที่จะได้ลงหลักปักฐานด้วยกันนะคะ เอาชนะทุกอุปสรรคไปด้วยกัน พลังงานสัญญาณเนี่ยต้องใช้พลังความรัก พลังงานความเข้าใจนะคะ ความร่วมมือนั่นเองนะ ขึ้นมาบอกแล้วใบแรกนะคะ มาดูกันต่อว่า Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีกันย์บ้างในเรื่องความรักนะคะ โอ้โห Engagement ว้าวเลย สัญญาณการมั่นหมายนะคะ พลังงานของบางคู่น่าจะมีข่าวดีเรื่องการมั่นหมายหรือเปล่านะคะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ พลังงาน engagement อีกอย่างหนึ่งคือการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ยกระดับความสัมพันธ์ จากคนคุยกลายเป็นแฟนอะไรแบบนี้นะคะ ยกระดับเป็นคู่รักคู่แต่งงานนะ พลังงานสัญญาณคือการเพิ่มระดับความจริงจังในความสัมพันธ์ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ เชื่อมโยงผูกพันกันอย่างลึกซึ้งว่างั้น อีกใบนะ Playfulness ว้าว ขอให้คุยกันใช้เวลาด้วยกันด้วยความร่าเริงสดใส ใช้ความน่ารักกุ๊กกิ๊กหวานแหววนะคะ จะยิ่งทำให้ความรักเนี่ยมีภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนั่นเอง เสียงหัวเราะอะไรแบบนี้นะคะ จะทำให้บรรยากาศของความรักดีมากๆ โอ้โห This could be the one คุณได้พบเจอคนที่ใช่ของคุณแล้วอะ พลังงานออกมาว่าคุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ ว้าว เป็นคู่ที่โรแมนติกมากๆนะคะ รักกันมาก คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนั่นเอง ว้าว attraction มีแรงดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตนะคะ เป็นแรงแม่เหล็กเลยนะ ใช้พลังงานบวกของคุณนะคะ ในการดึงดูดเขาคนนั้นเข้ามานะคะ คู่บุพเพสันนิวาสของคุณนะคะ ขึ้นมาหลายใบในไพ่ทาโร่เลยนะ เรามาดูกันต่อว่า Lovers Oracle อยากบอกอะไรชาวราศีกันย์บ้าง มาแล้ว เป็นข้อความนะคะ ออกมาบอกว่าพวก emotion นะ ความรู้สึกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราเนาะ แต่ก็อยากให้คุณวางความรู้สึกในบางเรื่องบางเวลานะคะ อาจจะต้องใช้เหตุผลเข้ามา เพราะว่าความรู้สึกบางอย่างจะทำให้เกิดอคติในหัวใจแล้วไปบดบังการรับรู้บางอย่างของเราได้ ดังนั้นอยากให้ปล่อยวางความรู้สึกไปก่อน แล้วมองด้วยความเป็นจริงนะคะ คุณจะสามารถบริหารจัดการทุกอย่างได้นะคะ ไม่ใช้อารมณ์มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ให้ใช้เหตุผลอย่างเงี้ยนะคะ ว้าว อีกใบ โอ้ เป็นข้อความอีกเหมือนกัน ถ้าหากคุณต้องการทำอะไรบางอย่างในชีวิตเพื่อความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณอยากทำอะไร สิ่งนั้นคำตอบนั้นมันอยู่ในใจของคุณแล้ว อะไรที่อยู่ในจิตวิญญาณ อยู่ในความตั้งมั่นนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหมายในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ เขาเรียกว่ามันฝังอยู่ในจิตวิญญาณนะ ขอให้ทำตามทิศทางนั้นนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปในทิศทางที่ใจของคุณต้องการ จิตวิญญาณของคุณต้องการ นั่นก็คือคุณจะมีแรงดึงดูดคู่ของคุณเข้ามานั่นเองนะ พลังจะยิ่งแข็งแกร่งนะคะ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยที่เข้าชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตความรักความสัมพันธ์ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ